สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันนะคะกับอรัญญาในรายการเปิดโลกต้นไม้ค่ะ เปิดโลกต้นไม้คลิปนี้นะคะอรัญญาจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับรวมต้นไม้มงคลนะคะต่างๆค่ะจะมีต้นอะไรกันบ้างนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะมาเริ่มกันที่ต้นแรกกันเลยค่ะคุณผู้ชมต้นนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้นะคะ เห็นดอกเนี่ยค่ะดอกสีออกประมาณสีแดงส้มๆอมส้มนะคะต้นนี้เขามีชื่อว่าต้นพรหมญี่ปุ่นค่ะ เป็นต้นพรหมญี่ปุ่นนะคะ พรหมญี่ปุ่นหรือพรหมกำมะหยี่นั่นเองค่ะดอกจะเป็นสีอมส้มแดงๆอย่างนี้นะคะ ต้นที่2กันเลยนะคะคุณผู้ชมต้นนี้เลยต้นนี้นะคะเขาเป็นในสกุลคล้านั่นเองนะคะต้นนี้นะคะใบลายๆแบบนี้นะคะเขาเป็นหนึ่งในตระกูลคล้านั่นเองนะคะและเขานะคะก็มีชื่อว่าต้นคล้ากระต่ายชมจันทร์ค่ะ ต้นที่3กันเลยค่ะคุณผู้ชมวันนี้เยอะมากๆเลยที่จะให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะ ต้นที่3ค่ะต้นนี้เลย นี่ค่ะใบด่างๆแบบนี้นะคะเขาเวลาเขาโตเนี่ยแล้วเขาก็จะออกดอกดอกของเขาจะเป็นประมาณสีชมพูบานเย็นนะคะต้นนี้เขามีชื่อว่าต้นคุณนายไฮโซค่ะนี่ค่ะลักษณะของต้นคุณนายไฮโซนะคะใบของเขาอะค่ะจะเป็นใบด่างๆอันนี้จะเป็นไม้ที่ชอบแดดมากๆเลยนะคะชอบทั้งแดดชอบทั้งน้ำเลยค่ะแล้วก็เวลาออกดอกดอกจะเป็นสีเดียวนะคะก็คือสีบานเย็นนั่นเองค่ะ ต้นคุณนายไฮโซนั่นเองนะคะต้นนี้ ค่ะต่อมานะคะต้นที่4เลยนะคะต้นนี้เลยนี่ค่ะอยู่ข้างหน้านี่เลย ต้นนี้ค่ะคุณผู้ชม ใบเรียวๆยาวๆแบบนี้นะคะ นี่ต้นนี้เขามีชื่อนะคะว่าต้นเดหลีกวักเงินนั่นเองค่ะ นี่ค่ะก็เป็นต้นเดหลีกวักเงินนะคะต้นนี้นะคะสามารถที่จะนำไปเป็นของขวัญของฝากก็ได้เพราะว่าความหมายของเขาดีมากๆเลยนะคะก็คือเดหลีกวักเงินนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อมากันเลยค่ะ ต้นที่5นะคะ นี่เลย ต้นนี้สวยมากๆเลยนะคะ ต้นนี้เขามีชื่อว่าต้นริบบิ้นชาลีค่ะ ลักษณะของต้นเนี่ยค่ะลำต้นของเขาเนี่ยนะคะ จะเป็นออกประมาณสีม่วงอมชมพูนิดๆนะคะ สีม่วงอมชมพูสวยมากเลยค่ะสำหรับต้นนี้จะปลูกเป็นไม้กระถางแขวนก็สวยงามนะคะ ปลูกประดับตามพื้นดินก็สวยงามค่ะสำหรับต้นริบบิ้นชาลีค่ะ ต่อมานะคะคุณผู้ชมต้นที่ 6 นี่เลยค่ะ ต้นนี้นี่ใบลายๆแบบนี้นะคะสีใบ ต้นนี้เป็นไม้ฟอกอากาศค่ะ ต้นนี้เขามีชื่อว่าต้นไผ่กวนอิมค่ะ ต่อมากันเลยนะคะ ต้นที่ 7 ต้นที่ 7 อันนี้ก็จะเป็นต้นไผ่อีกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าใบของเขาเนี่ยค่ะ จะแบบ เนี่ยค่ะ จะปนสีออกเขียวเขียวอ่อนเขียวเข้ม แล้วก็จะมีสีเหลืองๆเป็นจุดๆนี่นะคะ ต้นนี้เขามีชื่อว่าต้นไผ่ญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้นะคะเขามีชื่อว่าต้นไผ่ญี่ปุ่นค่ะ ต้นที่ 8 กันเลยนะคะคุณผู้ชม นี่เลย นี่ค่ะ ต้นที่ 8 ต้นที่ 8 นะคะ ใบของเขาเนี่ยค่ะจะพื้นใบจะเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ แล้วก็สีจะมีสีเขียวเข้มตรงกลางใบ ต้นนี้ค่ะเขามีชื่อว่าต้นบันไดทองคำนั่นเองค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นลักษณะของต้นบันไดทองคำค่ะ ต้นต่อมากันเลยค่ะ ต้นนี้กันเลย นี่ค่ะ ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ใบสีเขียวนะคะ ใบสีเขียวแบบใบเล็กๆนะคะ ต้นนี้เขามีชื่อว่าต้นช้อนหยกนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ ต้นช้อนหยกค่ะ ต้นต่อมาค่ะ ต้นนี้เลย นี่ค่ะใบเรียวๆยาวๆนะคะ แล้วเขาก็จะมีสีออกสีชมพูบานเย็นตรงขอบใบเล็กๆอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้นะคะอยู่ในตระกูลของหมากผู้หมากเมียนั่นเองนะคะ เขามีชื่อว่า ต้นหมากผู้หมากเมียสายสะพายนายพลค่ะ ชื่อของเขาค่อนข้างยาวเลยทีเดียวค่ะ นี่ค่ะ ต้นหมากผู้หมากเมียสายสะพายนายพลค่ะ ต้นต่อมากันเลยค่ะ ต้นต่อมานะคะ ต้นนี้เลย อันนี้นะคะ ต้นนี้เนี่ยเขาก็มีชื่อของเขาอีกเหมือนกันนะ ต้นนี้จะเป็นลักษณะแบบทรงสูงนิดนึงนะคะ แต่ไม่สูงมาก ต้นนี้เขามีชื่อว่าต้นของขวัญหรือว่านของขวัญนั่นเองค่ะ ลักษณะใบนะคะ เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูลักษณะใบจะ เป็นคลื่นเล็กน้อยนั่นเองนะคะ นี่ค่ะต้นของขวัญหรือว่านของขวัญค่ะ ต้นต่อมากันเลยค่ะ ต้นนี้ค่ะคุณผู้ชม ต้นนี้นะคะ เป็นไม้ฟอกอากาศอีกด้วยนะคะ ปลูกประดับโต๊ะทำมันก็สวยงามนะคะสำหรับต้นนี้เขามีชื่อว่าต้นปาล์มไผ่นั่นเองค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นต้นปาล์มไผ่แคระนะคะ จะเล็กๆไม่ใหญ่มากค่ะสำหรับต้นปาล์มไผ่ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้นะคะเขามีชื่อว่าต้นปีกผีเสื้อค่ะ ต้นปีกผีเสื้อนี้นะคะ ถ้าเราเลี้ยงไปนะคะซื้อกระถาง3นิ้วมาจากตลาดต้นไม้นะคะ แล้วมันโตยาวแบบนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะตัดกิ่งนะคะ ตัดกิ่งเขาออกมาได้เลยชำใส่กระถางใหม่นะคะ ก็คือใส่ดินใส่กาบมะพร้าวลงไปนะคะ แล้วก็ชำต้นที่เราตัดกิ่งออกมาเนี่ยและนี่ก็จะเป็นการขยายพันธุ์นะคะของต้นปีกผีเสื้อค่ะ ต้นต่อมากันเลยต้นนี้เป็นต้นที่เวลาเขาโตเนี่ยจะสวยงามมากๆนะคะใบของเขาจะสวยงามปลูกในบ้านก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ความหมายก็ดีด้วยนะคะสำหรับต้นนี้ค่ะต้นนี้เขามีชื่อว่าต้นโคตรรวยนะคะหรือต้นรวยโชคนั่นเองค่ะเหมาะอย่างยิ่งเลยนะคะที่จะเป็นของขวัญของฝากในเทศกาลต่างๆหรืองานบุญต่างๆค่ะ นี่ค่ะ สวยงามเลยทีเดียวค่ะสำหรับต้นนี้ค่ะชื่อก็เป็นมงคลอีกด้วยนะคะสำหรับต้นโคตรรวยหรือต้นรวยโชคค่ะ ต้นนี้เลยค่ะคุณผู้ชมต้นนี้นี่เลยค่ะ ใบสีน้ำตาลนะคะตรงกลางใบเนี่ย ตรงกลางใบเขาก็จะเป็นประมาณสีเขียวอ่อนๆนะคะต้นนี้เขามีชื่อว่าต้นปีกนางฟ้าค่ะ ต้นปีกนางฟ้านะคะ เราสามารถที่จะขยายพันธุ์ได้โดยการตัดกิ่ง แล้วมาชำเหมือนกันนะคะต้นไม้ขนาดเล็กนะคะสำหรับต้นปีกนางฟ้าค่ะ และต้นต่อมากันเลยค่ะ จะให้ดูต้นนี้ค่ะเริ่มโตแล้วนะคะสำหรับต้นนี้เลยค่ะต้นนี้นะคะก็คือต้นเฟิร์นเงินนั่นเองนะคะต้นเฟิร์นเงินเห็นไหมคะ เริ่มโตแล้วเนี่ยค่ะเริ่มเนี่ยค่ะใบของเขาก็เริ่ม งอกออกมาเยอะเลยทีเดียวต้นนี้ก็สามารถที่จะนำไปเปลี่ยนกระถางให้มันใหญ่ขึ้นได้นะคะเวลาที่เราเลี้ยงไปแล้วเขาเริ่มเป็นพุ่มแบบนี้นะคะสามารถเปลี่ยนกระถางให้ใหญ่แล้วเขาจะแตกตัวออกมาอีกทีหนึ่งค่ะสำหรับต้นเฟิร์นเงินค่ะสวยงามเลยทีเดียวค่ะสำหรับใบนะคะใบของต้นเฟิร์นเงินค่ะตรงหน้าใบเลยนะคะจะสังเกตได้เลยว่าเขาจะเป็นประมาณสีขาวออกสีเทาเลยนะคะ สวยงามมากๆสำหรับต้นเฟิร์นเงินต้นนี้ค่ะ ต้นต่อมาค่ะเดี๋ยวจะให้ดูต้นนี้เลยนะคะถ้าเราซื้อไปแล้วเนี่ย ค่ะเขาเริ่มโตเห็นไหมคะเขาจะออกรากเยอะเลยทีเดียวอันเนี้ยก็คือเปลี่ยนกระถางได้แล้วนะคะนี่ค่ะสามารถที่จะเปลี่ยนกระถางได้แล้วนะคะดูจากรากนี่ค่ะ เห็นไหมคะต้นนี้ค่ะใบลายๆแบบนี้นะคะเขามีชื่อว่าต้นสาริกาลิ้นเงินนะคะหรือต้นหัวใจเศรษฐีนั่นเองค่ะ ต้นสาริกาลิ้นเงินต้นนี้นะคะเวลาที่เราจะนำไปขยายพันธุ์เราสามารถตัดกิ่งนะคะแล้วนำไปแช่น้ำยาเร่งรากนะคะเสร็จแล้วจากนั้นนะคะเราก็นำไปปักชำลงดินต่อได้เลยนะคะสำหรับต้นสาริกาลิ้นเงินนะคะการขยายพันธุ์เขาง่ายมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะต้นสาริกาลิ้นเงินหรือต้นหัวใจเศรษฐีค่ะ เขามีหลายชื่อเลยทีเดียวนะคะสำหรับต้นนี้ค่ะ เราต้นต่อมานะคะ ต้นนี้เลยต้นสุดท้ายค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ ต้นนี้นะคะเขามีชื่อว่าต้นเดฟใบโพนั่นเองนะคะนี่ค่ะ เราสามารถขยายพันธุ์เขาโดยการตัดกิ่งนี่ค่ะเวลาที่เราซื้อต้นไม้ไปนะคะแล้วเราก็เนี่ยค่ะปล่อยให้เขาเติบโตนะคะเราสามารถที่จะนำมาขยายพันธุ์ต่อได้นะคะหรือใครจะนำมาเปลี่ยนกระถางก็ได้นะคะหรืออยากจะขยายพันธุ์ต่อโดยการตัดกิ่งนะคะเนี่ยค่ะตัดกิ่งที่มันยื่นยาวออกมานะคะแล้วก็นำไปขยายพันธุ์โดยการเสียบกิ่งเข้าไปในกระถางนั่นเองค่ะวิธีการขยายพันธุ์ของต้นไม้ขนาดเล็กทำได้ง่ายๆเลยนะคะอันนี้จะเป็นอีกหนึ่งต้นนะคะที่ เป็นได้ทั้งไม้แขวนแล้วก็ไม้กระถางเลยทีเดียวนะคะสำหรับต้นเดฟใบโพค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะคุณผู้ชมกับต้นไม้มงคลแบบต่างๆถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะก็ลองไปหาซื้อมาปลูกที่บ้านกันดูค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมเข้ามากดติดตามกันแล้วนะคะก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆค่ะแล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ